สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 265 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยนะครับพี่วันนี้โอ้โหพระพอสมควรเลยแต่ราคาเนี่ยพี่ จี๊ดจ๊าดจริงๆครับพี่ราคาถูกๆครับพี่วันนี้ราคาหลักร้อยต้นๆเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องมาครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะวันนี้ครับพี่พระมีพอสมควรประมาณนี้เลยตามหน้าพระประมาณนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้ถ้าน้องไปไวเกินไป ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับพี่ไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะพี่ทักทายน้องได้เลยพูดคุยกันได้ครับพี่เนาะอันไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนบอกได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะลองดูครับพี่เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เริ่มต้นรายการแรกกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องจะพยายามกระชับเวลาให้กับพี่ๆนะพี่เนาะยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้แหม่ เย็นวันจันทร์แบบนี้เรามาเริ่มต้นที่นี่กันเลยดีกว่าครับพี่พระปิดตาแบบนี้ครับพี่พระปิดตาเนื้อผงอันนี้จะเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะพี่เนาะแล้วก็มีการลงรักมาอีกทีหนึ่งนะพี่แล้วก็มีการปิดทองด้วยโอ้โห สวยงามดีครับพี่เต็มรูปแบบเลยพี่ลองดูนี่ เนี่ยครับพี่ บ้านๆเลยพี่เดิมๆบ้านๆพระผงคุกลักแล้วพี่เนาะเนี่ยครับพี่แล้วมีการลงรักครับพี่ปิดทองอีกหนึ่งครั้งแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่น้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่โอ้โหสวยงามครับพี่เก่าสวยดีพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่อ่ะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆสวยดีนะพี่เนาะมีการลงรักปิดทองแบบนี้สวยงามครับพี่เนื้อผงลงรักปิดทองสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยดูเห็นเนื้อในอย่างนี้เลยครับพี่เก่าจี๊ดจ๊าดจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอามาเปิดประเดิมรายการแรกเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทลองดูครับพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีเนาะ รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระกรุบ้างพระกรุบ้างนี่พระล่วงนั่งเนาะพี่เนาะคางเข่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ชินตะกั่วแบบนี้เก่าๆชินตะกั่วเก่าๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ชินอุ้ย ชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่เลยนี่ลองดูครับพี่นี่ สวยงามดีครับพี่ชินตะกั่วเข้มๆเลยพี่เนาะเนื้อชินเข้มๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่พระล่วงนั่งครับพี่คางเขาแบบนี้ ดูคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยสวยงามดีเก่าๆคลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยพี่อย่างนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่อย่างนี้เอา300 บาท พระล่วงนั่งคางเขาแบบนี้เอา300พี่ๆลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบพี่จัดไปพี่ลองดูเลยครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่โอ้โห ปางนาคปกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระกรุเก่าๆชินตะกัวอันนี้น่าจะออกสนิมแดงเลยนะพี่ๆลองดูสิใช่ไหม มีสนิมนิดๆเนี่ยพี่ดูเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยพี่ลองดูครับพี่จะเป็นชินตะกั่วเก่าๆสวยดีครับพี่นาคปกแบบนี้สวยงามดีนาคปกแบบนี้สวยงามดีชินตะกั่วครับพี่สวยๆเก่าๆครับพี่ชินตะกั่วสวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูพี่นี่ดูดูความเก่า เข้มขลังจริงๆครับพี่ดูอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่ศิลปะสวยงามแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ศิลปะสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนี่ชินตะกั่วเก่าๆเลยพี่ดูมีติดสนิมแดงนิดๆนะพี่ติดสนิมแดงนิดๆนะพี่เนาะมีตามซอกตามมุมนิดๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูชินตะกั่วแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ นาคปกแบบนี้เอา400 บาท นาคปกแบบนี้เอา400พี่ๆลองดูไม่แพงหรอกพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงสักครู่นะพี่นะ โอเครายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่โอ้โห พระขุนแผนพายคู่แบบนี้พระขุนแผนพายคู่เก่าๆสวยดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่ผมว่าสวยงามนะพระขุนแผนพายคู่แบบนี้เนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยพี่ดูนี่ เนื้อดินเก่าๆเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่เก่งๆเก่าๆครับพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีพี่สวยงามดีอย่างนี้เลยโอ้โหดูเนี่ยพี่ดูเนื้อหาเนื้อดินแบบ มันหนึบๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีครับพี่แล้วในซอกแขนเห็นไหมครับพี่ดูในซอกแขนเนี่ยพี่ดู เนี่ยมีคราบฝุ่นคราบความเก่าติดอยู่ในซอกอย่างเงี้ยพี่ลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่เนื้อดินเนาะพี่เนาะเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยนี่ขุนแผนพายคู่โอ้โหดูข้างหลังแร่ลอยออกมาอย่างนี้เลยพี่แร่ลอยออกมาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่สวยไปอีกแบบนึงเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระขุนแผนพายคู่นะพี่เอามาแบ่งปัน300 บาท ไม่อยากจะเชื่อครับพี่ขุนแผนพายคู่ราคาแค่300พี่ยังไงก็คุ้มนะพี่เนาะลองดูครับพี่เอาโอ้นี่ผมบอกว่าคุ้มมากๆเลยพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็น ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับพี่ไม่มีกระหนกนะพี่เนาะ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกแบบนี้สวยงามดีนี่โอ้โหดูเนื้อผมบอกได้เลยว่าองค์นี้เนื้อจัดจริงๆพี่เนื้อจัดจ้านจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจัดจ้านมากๆพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เลยเนี่ยเนื้อออกโซนมะขามเปียกแน่นๆแบบนี้เลยพี่สวยจริงๆพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งพี่ๆลองดูครับพี่เนี่ยโอ้โหดู ในซอกแขนในอะไรเงี้ยพี่ดูคราบความเก่ายังเกาะติดอยู่เลยครับพี่อย่างนี้ครับพี่ นี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ดูเนื้อหาสิครับพี่มันอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับพี่เนื้อดินมันๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เอา300อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกรุอันนี้เลยครับพี่นี่เลย นาคปกแบบนี้พี่ๆลองดูนี้สวยงามดีครับพี่แล้วหลังรอยเป็นรอยยันแบบนี้ครับพี่ลองดูถ้าพี่รู้ที่พี่จัดไปเลยพี่อันนี้จะเป็นแบบพระเนื้อผงนะพี่เนาะบรรจุลงกรุแบบนี้นี่พี่ลองดูโอ้โหดูคราบความ อันนี้คือคราบกรุนะพี่เนาะคราบกรุแบบนี้สวยงามดีพี่เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเนี่ย ธรรมชาติสวยงามดีครับพี่ดู ผิวพรรณ สวยงามจริงๆครับพี่อย่างนี้สวยๆเก่าๆครับพี่คราบกุแน่นๆเลยพี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะพยายามค้นหาและถ้าพี่ๆท่านใดทราบบอกน้องด้วยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่คราบกุเกาะแบบนี้เลยพี่สวยงามดีเนื้อผงเก่าๆสวยๆเล็กๆน่ารักดีครับพี่เอาไปใช้ได้นะพี่เนาะแบบนี้น่ารักดีกำลังน่ารักน่าใช้อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท นาคปกครับพี่นาคปกเนาะเป็นปางนาคปกเห็นชัดเจนครับพี่นี่สวยงามดีเป็นพระกรุเลยพี่แต่ว่าไม่ทราบที่ลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆดีได้มาบ้านๆแบบนี้เอา300พี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้สวยงามครับพี่สวยๆเก่าๆครับพี่ลองดูแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยครับพี่ได้มาแบบนี้เลยเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่สวยงามดีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามพี่ๆลองดูสวยจริงๆพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ดูโลหะเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่โลหะเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูอย่างเงี้ยด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะพี่นะอย่างนี้เลยพี่นี่โอ้โหดูเนื้อหาโลหะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเก่าปึ๊กเลยพี่เก่าปึ๊กเลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้เหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่ เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณครับพี่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันพี่ๆลองดูนี่ครับพี่วัดบุญยืนจังหวัดลำปางนะพี่เนาะหลวงพ่อเกษมปลุกเสกพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ครับพี่ท้าวเวสสุวรรณสวยงามดีโอ้โหผมว่าออกแบบท้าวเวสสุวรรณมาได้เข้มขลังสง่างามดีครับพี่อย่างนี้ครับพี่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้สวยๆเนื้อทองแดงเก่าๆได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่หลังยันคล้ายๆหลังยันดวงแบบนี้นะพี่เนาะวัดบุญยืนจังหวัดลำปางแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา300 บาท เหรียญท้าวเวสสุวรรณ <coughs> เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะพี่เนาะปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ครับพี่หลังยันคล้ายๆหลังยันดวงแบบนี้สวยงามดีครับพี่ออกวัดบุญยืนเอา300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระผงคุกลักปิดทองแบบนี้ครับพี่เป็น พระปิดตานะพี่เนาะเป็นพระปิดตาแบบนี้สวยงามดีพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่ไม่รู้ที่แต่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีครับพี่เป็นแบบพระปิดตาในฐานบัวแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วมีการลงรักปิดทองแบบบางๆสวยงามมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้ผมชอบจริงๆพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่แล้วแบบดู กรอบเก่าๆแบบนี้พี่ดูลงรักปิดทองสวยๆอย่างนี้ครับพี่เต็มองค์เลยพี่ลงรักปิดทองเต็มองค์แบบนี้ถ้าพี่ชอบเหมือนกันจัดไปพี่อย่างนี้เนาะเอามาแบ่งปัน300 บาท ไม่อยากจะเชื่อพี่อย่างเงี้ยค่าเลี่ยมตีไปแล้ว100อย่างนี้ไม่แพงแล้วพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่มหาเจิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่โอ้โหเข้มขลังสวยงามมากครับพี่อายุ90ปีหลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลอย่างนี้สวยงามมากๆครับพี่นี่เลยเหรียญรุ่นหนึ่งนะพี่เนาะวัดสะมงคลครับพี่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพี่ๆลองดูสวยงามดีได้ผิวบ้านๆแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่แล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยพร้อมใช้นะพี่เนาะนี่ครับพี่หลวงปู่มหาเจิมพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่สวยๆริ้วจีวรคมๆแบบนี้ผิวบ้านๆสวยจริงๆพี่หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้อายุ90ปีสวยงามมากตัวหนังสือไม่มีล้มพี่ๆลองดูแบบนี้สวยๆคลาสสิกดีครับพี่วัดสะมงคลแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่นี่เหรียญรุ่นหนึ่งอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแบบนี้หลวงปู่มหาเจิมคมชัดดีในพื้นเหรียญเส้นสายฝนวิ่งอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้วัดสะมงคลหลวงปู่มหาเจิมแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเอา400 บาท อย่างนี้เอา400เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าแห้งๆเก่าๆสวยจริงๆครับพี่ฐานบัวคมชัดหน้าตายังพอเห็นอยู่นะพี่เนาะลองดูครับพี่เก่าสวยจริงๆพี่ดูข้างหลังเป็นเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่มีผง ดูมีผงมีเขาเรียกว่าอะไรมวลสารนะพี่เนี่ยดูผสมมวลสารมาแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่โอ้โหสวยงามดีเก่าๆแห้งๆแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้เลยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูหน้าตานี่ครับพี่หน้าตาเห็นชัดเจนเลยครับพี่ตาหูจมูกปากอย่างนี้ครับพี่สวยงามนี้อ่ะพี่ๆลองดู โอ้โหสวยจริงๆพี่แห้งๆเลยครับพี่องค์นี้ถ้าพี่ชอบนะเดี๋ยวให้ดูใต้ฐานก่อนนี่ รูที่เอาออกจากบล็อกนะพี่เนาะแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา400 บาท เลี่ยมเรียบร้อยพี่เลี่ยมเก่าๆมาอย่างนี้เลยพี่เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาทนะพี่เนาะลองดูครับพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงนะครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่เนาะเก่าๆสวยดีพี่เก่าๆสวยดีได้มาบ้านๆแบบนี้เลยโอ้โหดูเนื้อผมชอบนะเนื้อโซนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่แบบว่าดูแล้วคลาสสิกดีครับพี่ใต้ฐานเดือดๆแบบนี้มีรอยตะไบแบบนี้ลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแบบนี้ พระพิมพ์ชาวบ้านหล่อชาวบ้านแบบนี้ครับพี่แล้วดู ดูครับพี่ สวยงามครับพี่ค่าฝุ่นเกาะแบบนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแล้วพี่ลองดูเนี่ยผมชอบจริงๆเลยพี่อย่างเงี้ยเนี่ย ใต้ฐานบ้างตรงหัวเข่าอย่างเงี้ยพี่ผมชอบนะลักษณะโลหะแบบนี้เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยนะพี่เนาะสวยงามดีไปอีกแบบหนึ่งครับพี่รอเก่าๆเนี่ยพี่ลองดูรอยย่นโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่ลองดูเลยพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้ มีคราบแดงคมๆนิดๆนี่คลาสสิกดีครับพี่ ออกลายมุ้งหน่อยๆนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่องค์นี้ลงตัวพอสมควรเลยครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ใต้ฐานเดือดๆแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่ลองดูครับพี่เนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้ผมชอบดีนะพี่นะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเหมือนกันพี่ๆเอาไป500 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเอา500พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา500 บาทเท่านั้นอุ้ยล่วงไปอีกแล้วมือไม้อ่อนเหลือเกินช่วงนี้พี่ๆเมตตาน้องด้วยนะพี่น้องมือไม้อ่อนเหลือเกินช่วงนี้หิวมากครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาอย่างนี้เลยครับพี่นี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่น้องแบบนี้รอเก่าๆสวยงามดีครับพี่หลวงปู่รอดโอ้โหดูพี่ดู เนื้อจัดจ้านพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาจัดจ้านแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆหลวงปู่รอดครับพี่หลวงปู่รอดเก่าดีพี่เก่าดีสวยดีได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่เนื้อหาโลหะประมาณนี้เลยพี่เนื้อหาโลหะประมาณนี้เลยคลาสสิกมากครับพี่ลองดูนะพี่น้องแบบนี้แม่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี่ดูโอ้โหรอยตะเข็บรอยตะเข็บรอแบบนี้พี่รอยตะเข็บรอแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่รอยตะเข็บเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่ คลาสสิกดีด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คลาสสิกครับพี่เนื้อหาโลหะเก่าปึกเลยพี่เก่าๆแบบนี้ลองดูถ้าพี่ชอบเหมือนกันพี่จัดไปเลยอย่างนี้หลวงปู่รอดนะพี่นะสวยงามเลยพี่แล้วดูเนี่ยดูเนื้อได้จี๊ดจริงๆพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทพอครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญเก่าๆครับพี่2474นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่ออาจรุ่นแรกครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่พ่ออาจรุ่นแรกแบบนี้พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่เหรียญเก่าๆโอ้โห2474แต่ยังดูสวยงามแบบนี้เนื้อทองแดง พี่ลองดูหน้าตาแบบสวยงามครับพี่เนี่ยครับพี่สไตล์พระ247กว่าๆอย่างนี้นะพี่เนาะจะออกแบบนูนต่ำแบบนี้สวยงามดีครับพี่ผมว่าคลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้ แล้วไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะครับพี่เห็นเป็นข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะพี่เนาะสวยงามครับพี่แล้วเหรียญนี้ดีไซน์เหรียญได้สวยงามมากๆครับพี่ออกแบบเหรียญได้สวยงามด้านหลังยังดูสวยงามคมชัดแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ สวยสุดครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่2474หลวงพ่ออาจเนื้อทองแดงแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่สวยงามดีจริงๆครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ครับพี่ลองดูตัวตัดแบบนี้นะพี่ดูโอ้โหดูครับพี่อย่างเงี้ยพี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีครับพี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่ให้ดูให้ชัดเจนพี่ให้ดูให้ชัดเจนนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีเอา400 บาท เหรียญพ่ออาจเอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เอา400พอพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่รายการต่อมาครับพี่นี่เลยใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเป็นอีกหนึ่งวัดนะพี่เนาะที่หลวงพ่อเงินจัดสร้างครับพี่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อแบบโอ้โหเก่าปึ๊กเลยพี่เก่าปึ๊กอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงพ่อเงินห้วยเขนเก่าๆสวยจริงๆพี่ลองดูนี่เลยครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ตัวยันยังดูคมชัดดีนะพี่เนาะตัวยันยังดูคมชัดดีครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดู สวยงามดีเก่าๆครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่ ได้คาบความเก่าอะไรอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยได้มาเมื่อวานนี้เองพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าสวยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยครับพี่อย่างนี้หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูนะพี่น้องแบบนี้ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเอา300 บาท ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมเลยครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินครับพี่อันนี้จะเป็นหลังยัน5นะพี่นะสวยงามจริงๆพี่อันนี้ไม่ทราบวัดหล่อหนาๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อหาโลหะสวยงามครับพี่หลังยัน5แบบนี้ เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินนี่ครับพี่สวยงามดีครับพี่อันนี้ไม่ทราบวัดนะพี่เนาะดูโอ้โหดูคราบความเก่ายังเกาะติดอยู่ครับพี่อย่างนี้หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้หล่อไม่เต็มบ้างนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อันนี้ไม่ทราบวัดนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่หล่อเก่าสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแล้วพี่ลองดูด้านหลังเนี่ยอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้สวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูหลังยัน5แบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เอาแค่300 บาท หลวงพ่อเงินครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินอันนี้ไม่ทราบวัดนะพี่เนาะไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่เอาแค่300 บาทนะพี่เนาะลองดูเลยพี่ใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะรีบเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้นะพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกได้เลยน้องยินดีให้บริการครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้ครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่เป็นรูปแอคยอดนิยมเลยครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์แบบนี้ข้างล่างเขียนชัดเจนครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทแบบนี้โอ้โห สวยจริงๆพี่สวยจริงๆพี่ลองดูแบบนี้กระดาษหนังไก่สวยๆพี่ๆลองดูกระดาษหนังไก่สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดู สวยงามจริงๆครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ด้านหลังนะครับพี่เป็นแผ่นเนี่ยครับพี่นี้แผ่นยันแล้วมีการปั๊มเป็นแผ่นเป็นผ้าจีวรนะพี่เนาะแล้วมีการปั๊มยันแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้ครับพี่ข้างในครับที่ตัวรูปนะครับพี่ก็มีปั๊มตาวัดแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยพี่เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูได้มาอย่างนี้สวยงามจริงๆพี่แล้วดูเนี่ยผมชอบเลยอะเหรียญ ภาพบานนี้นะพี่เนาะสวยงามคมชัดด้วยแล้วก็มีความเข้มขลังครับพี่เก่าดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเหมือนกันเอาไป400 บาท รูปถ่ายพ่อกวยเอา400 บาทสวยงามดีพี่เนาะขนาดประมาณกำลังพอห้อยคอเลยพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่นี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่เอา400 บาทพอครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่ตะกรุดเก่าๆแห้งๆอย่างเงี้ยครับพี่ มีการถักเชือกนะพี่เนาะตะกรุดข้างในเขาเป็นเนื้ออะไรล่ะผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่เนาะมีการถักเชือกลงรักปิดทองแบบนี้แห้งๆเก่าๆเลยพี่แห้งจริงพี่องค์นี้แห้งจริงๆพี่ลองดูอันนี้น่าจะเป็นอะไรอลูมิเนียมเหรอพี่ใช่ไหมครับพี่ เนี่ยประมาณนี้ผมไม่มั่นใจเนาะแต่ว่า น้ำหนักค่อนข้างเบานะพี่ น้ำหนักค่อนข้างเบาผมไม่มั่นใจว่าดู ไม่น่าใช่เงินไม่น่าใช่ทองแดงก็มีอย่างเดียวนะพี่เนาะลองดูครับพี่เพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างเบาอะครับพี่ลองดูนะตะกรุดเล็กๆน่ารักดีครับพี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆดีครับพี่นี่ดูโอ้โหแห้งเก่าจริงๆพี่อย่างนี้เลยแห้งๆเก่าๆแบบนี้ลงรักปิดทองมาเรียบร้อยลองดูครับพี่ตะกรุดเดี๋ยวประมาณไซส์ นิ้วครึ่งประมาณนั้นเองนั่นเองครับพี่อย่างเงี้ยลองดูครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา200 บาท ตะกรุดแบบนี้เอา200ครับพี่รายการต่อมาเบี้ยแก้หลวงปู่บัว โอ้โหประหลอดเต็มเลยพี่ เบี้ยแก้หลวงปู่บัวแบบนี้ครับพี่ลองดูวัดละหารไร่เนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ตอกยัน5มี number 5532แบบนี้สวยงามดีครับพี่มีรอยจานใต้ฐานแบบนี้สวยๆครับพี่ตรงตัวอุดแบบนี้มีรอยมีแผ่นตะกรุดนะครับพี่คมสวยงามครับพี่แปะมาเรียบร้อยพี่ลองดูแล้วอุดด้วยมวลสารแบบนี้นะพี่เนาะโอ้โหแล้วมีการจานสองข้างแบบนี้เลยพี่จานสองข้างแบบนี้เลยเบี้ยแก้หลวงปู่บัววัดละหารไร่นะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ประหลอดเต็ม ประหลอดเต็มปึกเลยพี่ตลอดประหลอดเต็มปึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูครับพี่อย่างนี้เลยพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่แบบนี้นี่5532แบบนี้ครับพี่นี่ มีรอยจานใต้ฐานตะกรุดรอยจานตะกรุดแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เนื้อหามวลสารแบบนี้เนื้อหามวลสารแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยนะพี่เนาะเบี้ยแก้เก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เบี้ยแก้เก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา400บาท เอา400บาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่คลิปยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้พี่ๆลองดูสิงห์หลวงพ่อกวยครับพี่สิงห์คอยาวหลวงพ่อกวยแบบนี้สวยงามดีครับพี่รอเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ผมว่าสวยงามคลาสสิกมากครับพี่ ถ้าพี่ชอบนะสวยงามจริงๆพี่เอาไปห้อยคอได้เลยพี่ๆลองดูสิงห์หลวงพ่อกวยเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีครับพี่รอเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่เก่าสวยจริงๆนะพี่น้องลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่สิงห์หล่อหลวงพ่อกวยนี่เลยครับพี่เก่าดีครับพี่รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้เลยรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะสวยๆเก่าๆแบบนี้สิงห์หลวงพ่อกวยแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300บาท สิงห์หล่อหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะตอนแรกผมคิดว่าจะมีแค่เนื้อตะกั่วพี่ๆบอกว่ามีเนื้อหล่อด้วยมีเนื้อทองเหลืองหล่อแบบนี้ด้วยเนาะพี่เนาะอย่างนี้ก็สวยงามน่ารักดีครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้สวยงามดีหล่อได้สวยงามแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรเนาะพี่เนาะแบบนี้เอา300บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 265 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกได้เลยยินดีให้บริการนะพี่น้องยินดีให้บริการครับพี่ลองดูเลยครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเนาะพี่เนาะลองดูครับถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนบอกน้องได้ครับพี่วันนี้ยามเย็นวันจันทร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ